มีคนก็ฝากถามนะคะว่าเขาเป็นไทรอยด์แล้วแบบว่ามีอาการเพลียแล้วก็แบบว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็ แบบว่ามีความรู้สึกผมร่วงคิ้วร่วงเงี้ยควรจะปฏิบัติยังไงคะคือเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ค่อยเข้าใจแบบบางทีก็ได้ฟังบ้างบางทีก็ไม่ได้ฟังนะคะ
ชื่อคุณวิไลค่ะ เดี๋ยวนะคะเลื่อนหาคำถามก่อน คุณวิไลถามว่าอยากทราบเรื่องการรักษาไทรอยด์ค่ะถามมาแค่นี้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณวิไลยังอยู่ในซูมนี้ไหมคะจะสะดวกให้รายละเอียด สักนิดนึงไหมคะ
ขอแนะนำแบบนี้นิดนึงนะคะถ้ายังอยู่ในห้องซูมนะคะแล้วก็สะดวกเนี่ยรบกวนเปิดกล้องหรือว่าใช้ระบบยกมือก็ได้นะคะพี่แอลนะก็ทางเราก็จะได้ เห็นภาพได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะได้ซักถามกันได้สะดวกขึ้นนะคะ
จะได้โต้ตอบกันด้วยค่ะเปิดถามคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะมันจะได้ง่ายค่ะ ค่ะ คุณวิไล ยกมือแล้วค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เปิดไมค์ให้แล้วครับ
เชิญค่ะคุณวิไล
ค่ะ มีคนก็ฝากถามนะคะว่าเขาเป็นไทรอยด์แล้วแบบว่ามีอาการเพลียแล้วก็แบบว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็ แบบว่ามีความรู้สึกผมร่วงคิ้วร่วงเงี้ยควรจะปฏิบัติยังไงคะ
ค่ะมีพี่น้องจิตอาสาท่านไหนที่พอจะแนะนำในส่วนของเพื่อนของคุณวิไลที่ถามในส่วนนี้มาได้ไหมคะ ตอนนี้ถ้าไม่มีคือตัวเองก็จะแชร์ประสบการณ์ในส่วนของตัวเองเป็นไทรอยด์มาเหมือนกัน
อ๋อ
มีลักษณะไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะตัวเองจะมีปัญหาเรื่องใจสั่นมือสั่นจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงเหมือนกันเลยค่ะคือก่อนหน้านี้ถ้าเรารักษาในส่วนของทางการแพทย์ท่านก็จะให้เรากินยาก็คือจะเป็นตัวฮอร์โมนไทรอกซินนะคะเพื่อจะกินยาในส่วนตรงนี้ค่ะแต่ถ้าในส่วนของแพทย์วิถีธรรมก็มาปรับสมดุลในส่วนของท่านอาจารย์เนี่ยแหละค่ะมาปฏิบัติยา9เม็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ท่านต้องมาศึกษาในส่วนของยา9เม็ดมาใช้ศาสตร์ของตรงนี้ค่ะอาการก็จะดีขึ้นแต่ตอนนั้นนะของแอลน่ะ ก็คือตอนนั้นเรายังไม่ได้เจอท่านอาจารย์หมอเขียวอะค่ะก็ต้องไปกินยาในส่วนตรงนั้นกินอยู่6 เดือนนะคะแล้วหลังจากกินยาก็คือก็ต้องไปตรวจค่าฮอร์โมนไทรอยด์อีกทีหนึ่งค่ะในส่วนตรงนี้แต่ตอนนี้พอเรามาปรับสมดุลในส่วนของท่านอาจารย์หมอเขียวใช้ยา9เม็ด ไทรอยด์เนี่ยจะไม่กลับมาอีกเลยค่ะคุณอาวิไลค่ะลองให้เพื่อนเข้ามาศึกษาในส่วนตรงนี้ดูนะคะค่ะเชิญ
อืม หมอได้ แล้วอย่างยา9เม็ดนี้ คือเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ค่อยเข้าใจแบบบางทีก็ได้ฟังบ้างบางทีก็ไม่ได้ฟังนะคะ อืม
อ๋อค่ะก็ต้องขยันเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็มาฟังแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆอะค่ะในส่วนของยา9เม็ดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาฟังแล้วก็ต้องใจเย็นๆในส่วนของการปฏิบัตินะคะมันต้องมาใช้ตัวเองในการปฏิบัติ รักษาตัวเองอะค่ะในส่วนตรงนี้ก็คือมาเป็นหมอดูแลตัวเองอะค่ะคุณอาวิไล ค่ะตอนนี้ก็ขอเชิญท่านจิตอาสาท่านอื่นนะคะที่จะแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการเป็นโรคไทรอยด์หรือว่ามีญาติมีอะไรในส่วนตรงนี้ค่ะขอเชิญได้เลย
อืม
หรือว่าจะแชร์ประสบการณ์เรื่องยา9เม็ดก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากที่ดูในช่องแชทนะคะ เห็นมีผู้เข้ารับการอบรมหลายท่านเลยนะคะ ที่เขียนมาว่าเป็นไทรอยด์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงหรือคุณปทุมทิพย์นะคะ ในส่วนของคุณวิไลอะค่ะ พี่แอ๋วนุ้ย ก็คือสมมติว่าถ้าเพิ่งได้มาเข้าค่าย หรือว่าเพิ่งได้มาเจอกับเราจริงๆ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ท่านมีกุศลดีนะคะ ได้ทำมาเจอกับพวกเราได้เข้ามารับฟังข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ การศึกษายา9เม็ดนะคะ มันจะทำให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าถ้ายังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจอะค่ะก็อยากแนะนำว่าลองเข้าทาง YouTube ก่อนหรือเข้าทางเว็บไซต์ก่อน ซึ่งถ้าเข้าทางเว็บไซต์สะดวกนะคะ มันจะมีส่วนของเว็บไซต์ที่ว่าอธิบายว่ายา9เม็ดแต่ละข้อเป็นยังไง แล้วก็ทำยังไง ลองได้อ่านหรือศึกษาดูก่อนก็ได้
ค่ะมีพี่แบงค์ยกมือค่ะ พี่แบงค์มีอะไรจะเพิ่มเติมนะคะเชิญน้องแบงค์เลยค่ะ
ครับ เจริญธรรมครับ เจริญธรรมคุณวิไลนะครับคุณอาวิไล พอดีตัวเองเป็นไทรอยด์เหมือนกันนะครับแต่อาจจะผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนของคุณอาวิไลเป็นไทรอยด์แบบไหนเนาะแต่ผมเป็นไทรอยด์แบบที่เรียกว่ามะเร็งไทรอยด์นะครับ มะเร็งไทรอยด์ แบบ medullary ก็แบบชนิดที่ถ้าทางการแพทย์เขาบอกว่าเป็นชนิดร้ายแรงนะครับส่วนวิธีการดูแลตัวเองตามหลักยา9เม็ดเนี่ยคือ เรากลับไปที่สาเหตุของการป่วยก่อนนะครับไม่ว่าทางแพทย์แผนปัจจุบันจะบอกว่าเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราย้อนกลับมาดูตามหลักการวิเคราะห์หาสาเหตุของแบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยมันเกิดมาจาก2สาเหตุก็คือภาวะที่ร่างกายเสียสมดุลร้อนเย็นนะครับบวกกับวิบากหลายนะครับผมโดยเราก็แก้สองสาเหตุนี้แหละครับในเรื่องของ ภาวะของการที่ร่างกายเสียสมดุลร้อนเย็นเนี่ยนะครับจากงานที่ได้เก็บข้อมูลมาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยพบว่า 80% เนี่ยก็คือ จะป่วยด้วยอาการของที่เรียกว่าร้อนเกินว่าโตไปทางร้อนเนี่ยนะครับแล้วก็อาการที่คุณวิไลได้เล่ามาเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงเหนื่อยเพลียง่ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่า จะป่วยจากอาการร้อนเกินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามหลักในการปฏิบัติตัวแบบยา9เม็ดเนี่ยเราก็ปรับมาในทิศทางที่เพิ่มของเย็นแล้วก็ลดของร้อนนะครับผมก็ทั้งยาเม็ดหลักยาเม็ดเสริมอะไรพวกนี้นะครับก็ปรับมาทางเย็นนะครับแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดก็อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับแต่ว่าในเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วก็ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือในเรื่องของใจนะครับก็คือในเรื่องของจิตใจ ก็คือจะต้องพยายามที่จะ มันก็คือเกี่ยวกับในส่วนของวิบากร้ายนะครับซึ่งในส่วนนี้เราต้องเข้าใจเชื่อและชัดในเรื่องวิบากกรรมซึ่งเมื่อกี้ในตอนต้นรายการนี้ก็ได้มีการอ่านบททบทวนธรรมที่เกี่ยวข้องกับข้อนี้หลายหลายหลายข้อนะครับอย่างไรก็ลองกลับไปศึกษาดูได้ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ วิธีการทำใจให้เราที่จะไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวนะครับที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการที่เราลองเพิ่มศีลตั้งศีลนะครับซึ่งการตั้งศีลก็คือการลองทำปฏิบัติศีล5นี่แหละครับถ้าเอาเบื้องต้นซึ่งถ้าข้อแรกเลยก็คือการ ลดละเลิกการกินเนื้อนมไข่เนาะถ้าเอาแบบนี้ตรงๆเลยก็คือลดละเลิกการกินเนื้อนมไข่นะครับผมแล้วก็การลดละเลิกการกินเนื้อนมไข่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อนมไข่เนี่ยจะเป็นพิษร้อนเลยนะถ้าในเรื่องของอาหารครับแล้วก็มันกินพืชให้มากขึ้นถ้าตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าพืชชนิดไหนเป็นพืชแบบที่มีฤทธิ์ร้อนว่าฤทธิ์เย็นนะครับเราก็แค่กินพืชให้มากขึ้นก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าพอศึกษาได้มากขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มวิเคราะห์แยกแยะออกแล้วว่าพืชชนิดไหนที่เป็นฤทธิ์ร้อนหรือว่าฤทธิ์เย็นแล้วเราก็จะ ประเมินได้ว่าไอ้ฤทธิ์ร้อนตัวไหนหรือฤทธิ์เย็นตัวไหนเนี่ยที่มันเหมาะสมกับเรานะครับแล้วก็ในส่วนของยาเม็ดหลักอีกข้อนึงก็คือการออกกำลังกายเนี่ยก็ ออกตามที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการโยคะมาร์ชชิ่งกดจุดลมปราณฝึกลมหายใจซึ่งมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับก็ลองดูว่าทำอะไรแล้วรู้สึกสบายเบากายแข็งแรงมีกำลังนะครับผมส่วนยาเม็ดเสริมเป็นเม็ดที่ 1-5 นี่มันจะเป็นการดื่มน้ำสมุนไพร การสวนล้างลำไส้การกัวซา การแช่มือแช่เท้าว่าประคบอบอาบอะไรประมาณนี้ก็ลองไป ศึกษาก็ทำดูปฏิบัติดูนะครับแล้วก็เม็ดไหนที่ถูกกันที่เพื่อนเพื่อนคุณวิไลทำแล้วรู้สึกเบากายสบายแข็งแรงมีกำลังเนี่ยก็ใช้เม็ดนั้นไปก่อนได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะรู้สึกทำแล้วมันเหมือนเดิมหรือว่า มันแย่ลงกว่าเดิมก็ค่อยหยุดแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเม็ดอื่นๆอีกนะครับโดยภาพรวมของการดูแลสุขภาพตัวเองของที่จริงไม่ใช่เฉพาะโรคไทรอยด์นะครับทุกโรคที่ป่วยเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่เป็นมะเร็งไทรอยด์มา6 ปีครึ่งแล้วนะครับใช้ การดูแลตัวเองแบบแพทย์วิถีธรรมเป็นหลักเลยประมาณ 90% ขึ้นเนี่ยนะครับก็ภาพรวมของสุขภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องใจครับจากที่เคยกลัวตายมากเนี่ยตอนนี้ก็สบายใจครับ เราแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็กล้าก็ยินดีที่จะยอมรับได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีว่าเรื่องร้ายนะครับประมาณนี้ครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณวิไลแล้วก็เพื่อนคุณอาวิไลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณอาวิไลน่าจะได้ในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ ในแชทก็จะมีหลายท่านเลยค่ะ ที่มาแชร์ในส่วนของเป็นไทรอยด์นะคะ น้องเอ น้องนุ้ย ก็คือหลายท่านเลยที่บอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษมา แล้วก็ใช้ยาใช้ศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมและอาการดีขึ้นนะคะ คุณอาก็ลองไปปฏิบัติดูนะคะ บอกเพื่อนให้ไปปฏิบัติดูค่ะ ถ้าเห็นผลยังไง หรือไม่ได้ผลยังไงก็มาถามได้เพิ่มได้นะคะ คุณอา
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอาวิไล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่